เหยียบน้องนะ
นิ่งๆแล้วนะคะ
แบนเลยนะ
ไว้ หนึ่งสองสามค่ะ ห้าค่ะ สามสี่ค่ะ สามสี่ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้กล้องไหนถ่าย
อ่ะห้าหก กล้องตัวนี้ยิงไวไปหรือเปล่าครับ
นี่ถ่ายแล้วเหรอ ขอบคุณมาก
อ๋อไม่เป็นไรครับเพราะว่าเสียงกล้องมัน
จิ๊บน้อยจิ๊บน้อยถ่าย
ตามตามตามจริงไปครับ
อ๋อ
ยังพูดวันใช่ไหม
วันใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันไม่มีกำหนดเลื่อน
ไหมว่าเดือนไหน ไม่บอกแจกแล้วแล้วแบบ พอแบบเลื่อนวันมีคนโทรมาถามแล้ววันไหนไม่รู้ครับ
นั่นน่ะดิประเด็นเลย
balance ใช่
ขอกล้องที่ติดนี้หน่อยนะคะ อ่าหนึ่งสองสาม สวยหล่อ
กันบูดกันบูด
สวยหล่อมีชมด้วย
สวยหล่อ อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ พร้อมค่ะ หนึ่งสองสาม
ห้ามถอยนะพี่
สวยค่ะ
นี่รับรางวัลเสร็จแล้วเหรอเนี่ย ของ แคส ติด อ๋อต้อง จะได้ไม่บังกล้อง
ฮะ พี่โบ
นี่ครับ ขอหนึ่งรูปครับ หนึ่งสอง
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวถามปุ๊บผมตอบปั๊บ
ครับ
ภายในกี่วิอะไรเงี้ย
วันนั้นถ่าย
พี่ติ๊กกี่วินะห้าวิ
ตียืน
ห้าวิใช่ไหม
ห้าวิใช่ครับเราจะนับเลยครับนับกดดัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างนี้เลย
ลงโทษเลยดีกว่า ถ้าแก้กันอย่างนี้
อ่านคำถามไม่จบเลย
ไปครับ
นี่ไปเก็บกาแฟเหรอ
ใช่ใช่
เขาเขามีโฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่าตีร้อยวง
อันนี้อันนี้คือตอนแย่แล้วอันนี้คือตอนแย่
หนึ่งสอง
ใช่
ครับ แม่นมาก
ถ้าตอบไม่ได้โดนทำโทษไหม คุณตุ้ยครับคุณตุ้ยครับเกียรติถ่ายรูปเลย
ถือเลยครับเลยครับ
อ่ะเจเจ
ไม่สัมผัสเท่าไหร่ เป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปเลย ครับ
ปีนี้ถ่ายที่เป็นไทยมาก
เปลี่ยนที่นั่งของป้าย
อันนี้คือพี่ชายแท้ๆเลยป่ะ
เป็นพี่เป็นลูกเป็นลูกป้านามสกุลเดียวกัน
คนไหนคนไหนเปลี่ยนมาทางไหนนะ
เจอเขา
อ่า Natthew ค่ะตัวนี้ป่าวะ
ใส่ตัวนี้
เอามาเป็นของเนทนี่
โอ้ของเนส เชจะใส่ได้ไหม
ได้อะให้
เสื้อปีก
เคคะ เค เคคะ เคคะ ทีเอ็กครับ
เฮ้ยยังไงเฮ้ยดีแล้ว
พี่ลองแบบมีแต่บอก
อุ้ย soft นะ soft มากแล้ว
มีแรงกว่านี้ ปกติดุปกติกับหมา
โอ้โห
น้อง เปิดเบรกไม่มาก
ไม่คงไม่พอไง จะเลื่อนมาอยากเหยียบน้องไหมเนี่ย
ไม่เลื่อนไม่เลื่อน
เลื่อนเลื่อนไม่ได้เลย
เลื่อนไม่ได้
ตัวเล็กหรือเปล่าวะตั้มไม่ตั้มหยิบแรงลงมาให้พี่หน่อย
รองเท้ามันเป็นอะไร มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรอันนี้มันเป็นอะไร
ก็ดีนะ
ขาเขาขาอยู่ พี่ตีเหลือเท่าไหร่เดี๋ยว
อย่านะ วิธีการป้องกัน อย่านะแกต้องแหกมาอย่างนี้เลยอย่า บ้านเมืองมันก็ไม่สงบอยู่แล้วชีวิตก็ต้องมีแต่ฮาเลย เราเราเราจะพูดอิงอิงหน่อยว่าที่คอนเสิร์ตเลื่อนเพราะอะไร
จะดีเหรอครับ จะดีเหรอ จะดีเหรอ
แค่หมอนมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
โอ้โหเหลืองเหลืองไม่เหลืองอยู่ เออแดงเหลืองไม่ยังอยู่ด้วยกันได้
เราเราย้ายมาจัดราชมังคลาไปเลย
เออนะฮะดีนะ
มันก่อนไปเกาะรั้วดู
ข้างในไหม
พี่ตีคิวหน้าจะขึ้นข้อความให้เรื่อยๆนะ
แล้วอันนี้เล่นตอนไหน
ก็ก็อยากเล่นตอนไหนก็เล่นอ่ะเช
แล้วไหนก็ของอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มามา
อัญเชิญมาเลยนะ
ทีเดียวมาพร้อมเห็นเลยทีเดียวก็เปิดมาก็เล่นเลย
อ๋อเปิดมาเล่น
ตาก็ดู เอส เอ็ม เอส บ้างอะไร
แล้วก็เชิญเลยเชิญของเลยฮะ
เปลี่ยนจอให้เราตาดูบ้างอะไรบ้างนะ โอเคป่ะ
จอเนี่ยเอาไว้ดูเฉพาะว่าโอ้กูหล่อยังไม่เป็นด้วย
มันมีแล้วแต่มันมีมันเขาแล้วก็มีเสาอะไร
ชั้นสอง
ตอนนี้ก็เริ่มปล่อย
พาต้า พาต้าเก่าจำได้ไหม ใช่พาต้าเก่ามันเป็นไอไอ
จะได้ดู
เมื่อก่อนเป็นพาต้า
เวลาไปต่างจังหวัด
ใช่
จะได้ดูประจำ
มีทุกจังหวัด
ใช่ใช่จะเข้ามาข้างหลัง
จังหวัดจังหวัดหนึ่งก็ แค่ประมาณ
เข้าเข้ามาเลยเข้ามาข้างหลังเลย
หา
เออหนูตกใจตลอดเลย
แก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 หูจะเสียอยู่แล้วเนี่ย
เชฟพรุ่งนี้เข้ามาออฟฟิศก่อน
ใช่
เขานัดมา
เราออกไปกี่โมง
ห้าโมงพี่
ห้าโมงก็
แต่ก่อนโอ้โหตอนเริ่มรู้จักเลย
นี่นี่นี่ก่อนก่อนช่องป๊อปอีกนะครับ
เปิดที่ on air นะ
เพราะจริงๆจริงเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง
ได้ปะ
ก่อตั้งเหี้ยไม่ลงมาลงเสาหลัก
ไม่เจ๊เจ๊เขาจะตอนที่พี่ตุ้ยใส่แว่น
อ๋อได้ก็ได้อ่ะ
พี่ตุ้ยใส่แว่นไหม
ได้
จะเปิดที่พี่อ่ะ
ได้ครับ
อะไรอะไร
เป็นไงล่ะ
ไม่
เขาสั่งมาข้างนอก
ผมยอมทำทุกอย่างเผื่อเขาจะอารมณ์ดีขึ้นโคตรดุเลยอ่ะ
โอ้ยปกติดูกว่านี้นะ
จริงไหม
จริงฮะอันนี้ soft มากแล้ว
มาลูกมามา
เลยเข้าไปเลยเอาเลย
ไปหาพี่ตุ้ยก่อน
มา
แล้ว
มาห้าสี่
นี่ตอนผมยาว
เฮ้ยไม่กลัวคนด้วยนะเนี่ยชอบ
แล้วตอนไปถ่ายของเบคอนนี่คือไปที่นู่นเลย
เขาใส่แพมเพิร์ส
โอ้ยไม่ฮา
เด็กไม่
ไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอ
เอาไม่มา
อะไรวางก่อน
เขามอง
คนไหนพี่เล็กพี่เล็ก
จริงๆอยากกินน้ำมากเลย
คนไหนพี่เต้ย
พอแล้วไม่ทันแล้วเก้า
แปดเจ็ดหก
ห้าสี่สามสอง